โอเคครับ อันนี้ก็จะมาอัปเดตการเพาะเมล็ดของต้น Senna นะครับ หรือว่ามะขามมาดากัสการ์ สรุปลงเพาะไป ห้า เมล็ด ก็งอกครบทั้ง ห้า เมล็ดครับ จะมีเมล็ดตรงกลางตรงนี้ที่เป็นเผือกยุบไปแล้ว ก็คือก็ที่เหลือจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ต้น <coughs> อัตราการงอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ก็ถือว่า งอกง่ายครับ ตระกูลมะขาม งอกง่าย โอเค อันนี้มาอัปเดตให้ดูนะครับ ส่วนต้นอื่นอยากดูต้นไหนก็คอมเมนต์กันมาได้ครับ เห็นไหมว่าอันนี้คือการเลี้ยงไฟ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ไม่มีการโดนแดดเลยครับ ให้อ่าอัปเดตให้ดูต้นอื่นอีกนิดนึงก็ได้ เห็นไหม เดี๋ยวผมค่อยมาละเอียดอีกที แตกหน่อแล้ว การเจริญเติบโตผมถือว่า โอเคนะ การใช้ไฟไม่ไม่ขี้เหร่ครับ คืออาจจะเทียบแสงแดดธรรมชาติไม่ได้หรอก แต่ว่า ผมว่าก็ปลูกต้นไม้ได้ดีระดับหนึ่งเลย อันนี้ก็คือแตก ชำรากไว้แตกงามมาก โอเคครับ เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตแต่ละต้นให้ดูแบบละเอียดอีกทีหนึ่ง โอเคครับ